เด็กๆบ๊ายบาย
ตกใจ
พี่มังกรมารับกีวีแล้ว กีวีบ๊ายบาย ตอนนี้กำลังเดินทางออกจากแฟด
เห็นจอดู
ไม่ไปคำบิดคำบ่อหรอกนะ กลัวมันดึก <laughs> เอา อ้าว
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้กิวจะกลับบ้านตาครับ คุยเพลงฝนเท
กลับรถใคร
ลงมา
กลับรถใครครับ
ลงอำนาจครับ
รถพี่มังกรอ่ะพี่มังกรคร
สวัสดีครับท่านผู้ชัม
บ
ฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาให้น้ำดูหงน้ำหงน้ำหง
ถึงแล้ว กีวี่ถึงบ้านตาหรือยังครับ
ถึงแล้วครับ
จะนอนแล้วเหรอ
นอนครับ
เอา
สามจบ
นะโมสามจบ <laughs>
โอ้
อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุ ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโนจัตตาโรธัมมาวัฑฒันติ อายุวัณโณ สุขัง พะลัง
สาธุค่ะ
สาธุ
วันหยุดแล้ววันหยุดก็เลยมาเยี่ยม
อนุโมทามิ
ว่าอะไรได้แบบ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 ที่แต่ได้รดน้ำ
อ้าว เด็กๆทำอะไรกันครับ
เอาแล้วใครเขียนนี่มานี่
เด็กๆตื่นเช้าหรือยัง
เอาเหรอครับ
ล้างหน้าแปรงฟันกันหรือยัง
ล้างหน้าแปรงฟันกันแล้วครับ
ใส่บาตรเช้า ใส่แล้วก็เก็บของ ครับตอนเช้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีตอนเช้าครับ เป็นยังไงหลับสบายไหมเมื่อคืน
สบายมากเลยครับสบายมากครับ
ได้ ได้นอนคนละที่เลย เพราะว่ากีวี่กับพี่มังกรมาถึงดึก
ดึกมากเลยครับผมได้นอนคนเดียวกับป้าวัวครับ
พี่มัง พี่มังนี่หมอกมัน
<laughs>
อ่ะลุงท่าสวัสดีค่ะนึกว่านึกว่าให้ไปที่บ้าน ก็เลยไม่เห็น
มัง
ไม่หายยัง
ลุงชาติมาเจอยังเจอลุงชาติยัง
เจอกันแล้วเก่งมาก
คุย
เอาไปตั้งแต่เช้า
เออไปแต่เช้าเจอแล้วเรียบร้อย
คุยกับลุงชาติยัง
แต่ว่าขั้นขั้นยังเงาเงียบกัน
เป็นแพ้บอก ตุ้ม
ไปไหนอีก
ทั้งหมาทั้งคนไปนำกันเบิด
สวัสดีตอนเช้าท่านผู้ชมจ้า เบิงสวนบ้านปะติก บ้านปะติกสวนเพิ่นปลูกผัก ผักบุ้งกำลังไง ปลูกผัก เข้า เข้ามารอบที่แล้วเขียวดีดีบัดนี้ ตายแรงคือกัน คือเป็นใบเหลืองๆจังซี่ กูดๆเหลืองๆสิตายเบิดแล้วสองแปลง บ่รอด ยอดบวบ ผักข้างบ้านคักเลยเนี่ย <laughs> บ่มีหม่องปลูกปลูกข้างบ้านโอ้ยมะละ มะละขึ้นคือบ่เฮ็ดข้างให้มันมะละ มะอื้อ บรรยากาศยามเช้า มาบ้านตาอีกแล้ว เคยถ่ายท่านผู้ชมเบิ่งแบบใดกับแบบเก่า สามตัวนี่เล่นอยู่โน่นคือเก่า ตัวพุ่นตัวแดงนอนอยู่ข้างล่าง มักโนนแห้ง พาท่านผู้ชมมาเบิงงัว มาเบิงหมูออกลูกกะจ้า แม่หมูที่ว่าท้องนั่นออกลูกแล้ว รอบแรกออกแปดตัว รอบสองออกเจ็ดตัวใส่ล่ะ อันนี้สามตัวยังอยู่คือเก่าอยู่ โอ้ย เป็นยังไงล่ะ ฮะ ฮะ หิวบ่ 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 คุณ ป้าตัวเถิกตัวแม่อยู่น้ำกันเลยมันคือบ่ไปคอกของมัน เดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปเบิ่งใกล้ๆ หืม จ้าเอ โอ้ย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 ตัวเธอคือเหยียบไปทั่วทีบแท้ สอง สองสี่ โอ้ย พี่เรียนมาร่วมกันยังสี่ สามสี่ห้า หก เจ็ด <laughs> เอ้ยลายลายดำลายน้ำตาลคือเก่า ดำตัวหนึ่งน้ำตาลตัวหนึ่งนอกนั่นขาวคือแม่ ตายตัวเทิกตัวแม่ก็อยู่น้ำกันลูกได้กินนมบ่ล่ะนี่ หืม โอ้ย เพื่อแต่เขาแถตัวนี้ก็ได้ เพื่อเขาหลาย ให้ลูกเขากินนมแน่ หืม หิวนมแล้ว เอากินนมกินนม กินนมกินนมเนี่ย โอ้ยลูกสิกินนมก็ว่าให้ลูกกินตัวเธอกระกวน ตัวเธอกระกวนหลาย เอากินลูก กินได้บ่ เอา บ่กินละ สงสัยอิ่มอยู่ ไป รอพี่โชคมาเด้อเดี๋ยวพี่โชคมาพี่โชคมาเกลือ เดี๋ยวพี่โชคมาเกลืออาหาร ย่างไปบ้านลุงถาด ปะโบ ได้ข่าวว่าเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นกิน ยังบ่ได้ไปเบิ่งสวนป่าไม้อยู่ เพิ่ง ตื่นเช้าเฮ็ดเวียกอยู่บ้านก่อน เฮ็ดแนวกินแนวอยู่ กินข้าวกินน้ำก่อนนั่งสิไป
อ่าโอ้อลังการ
บ่ทันบ่ทันบ่ทัน ทีโพด <laughs> ทีโพดรถบ่ทัน
จากไหนจังหวัดการ
<laughs> บ่ทันอะรถ รถบ่ทัน
พรุ่งนี้ค่อยลด
<laughs> พรุ่งนี้ค่อยลดก่อน ลดหุ่นว่าสิอันว่าสิลดหุ่นมาสวยๆเด้อวันนี้มันมาทีโพด <laughs> เลยลดบ่ทัน
วันนี้จะทำขนมจีนให้กิน
โอ้ คือสิเป็นเมนูเด็ดแท้เนาะบัดนี้
พักกันฮอดเด็กปันได
ว้ายสามทุ่มเกือบสี่ทุ่ม
โอ้
สามทุ่มห้าสิบว่า มันเดึกแล้วก็เลยนอนผุนเลย พะลุงพลังกันไปกันมากอะ บ่ค่อยสะดวก น้ำข้าวปุ้นฝีมือป้าโว ย่างมาผัดมีพนักงานอยู่พี่พร้อม
น้ำยาขนมจีน
ป้า
สูตรเด็ดป้าโว
ป้าลูกมือซอยป้าโว ป้าสิบเอ็ด <laughs> โอ้ข้าวปุ้นก็ได้มาแล้ว พระเจ้าก็ขายแต่เช้าเนาะข้าวปุ้น ข้าวปุ้นอันร้านอยู่อำเภอคำม่วงใกล้บ้านเลยจ้า โรงปะโรงบีบน้ำครับโรงบีบข้าวปุ้นใหญ่ ป้าดเครื่อง
งานใหญ่
หอมใหญ่หอม กระเทียมกระชาย
ครบทุกอย่าง
เตรียมแซ่บๆเตรียมแซ่บๆอันนี้
บ่ถนัดปานใดดอกเพิ่นว่า
เห็ดปลา
ได้ว่าเอ้ยอืม นี่โอ้เป็น
นี่ยังที่เป็นยางแล้ว
มันอันนั้นมัน ดอกน้อยดอกบ่น้อย ดอกสดดอกบ่สดมันก็เลยเป็น แบบอีหยัง
มอมออกแบบหยังอีกแล้ว เมื่อมื้อนี้บอกมอม มอม มอมหลานมาจับใบดำใบแดง
ไปเหลือง
ได้ใบหยังเกาะ <laughs> ได้ใบเหลือง <laughs> ใบเหลืองเป็นพระคือเก่า
โยมแม่ว่าเด้โยมแม่เป็นผู้ว่าได้ไปเหลือง
ได้ใบเหลืองเป็นพระคือเก่าติสุพ่อไปแอวว่า มอมจับได้ใบเหลือง เอ้า ใบเหลืองอยู่ใสมันบ่มีใบเหลือง มันมีแต่เอ้า
โยมแม่นี่แหละแบบ
เอ้าบีบมาแต่ยามใด ฮะ
มีมาหอดบ้าน
ผู้สาว ผู้สาวอยากอายกล้องแล้ว
ทางสาวคนสวย
หลานสาว
ไปเบิ้งห้องละ
หลานสาวเดียว
ไปเบิ้งห้องกันนะ
เอาก็สิไปถ่ายท่านผู้ชมเบิ่งคักแท้
เอาบ่ได้โอ้ทางผู้ชม
ผู้สาวก็สิอยากอาย
บ่นั่นล่ะบ่ต้องทายไปเบิ้งซื้อ
ผู้สาวก็สิอยากอายล่ะเนาะ
แม่ซื้อตะแคร่ให้บักยาย มอมไอ้มอมให้ของขวัญพ่อวันเกิดพ่อสองพัน
โอ
มอมก็ได้ซื้อตะแคร่ผู้ละอันโตสูงเฮ็ดเพอเวอร์อยู่
้ <laughs>
บอกว่าให้ตัดขาออกกับว่าตัดพอน่ะ
คือได้ของขวัญวันเกิดจากกันมอมลูกแท้ รู้สึกจั่งใดมอมบ่ได้ใบดำ โอ้ยบ่ได้ใบแดง
เพิ่นย่างเฮาเอาเวลา
อยากได้บ่ใบแดง
บุญของเขา ฮะ
แล้วแต่ดวงติ
เออใช่ไหม
ดวง ดวงบ่ได้ไปเป็นทหาร ดวงได้ใบดำ เป็นพระคือเก่า <laughs>
มีแต่ผู้เก๋ๆติด เอาไว้ให้มอม
กุกบีม กุกบีมทอดเป็นไฟว่าซั่น โอ้
กระทะขาวๆสิ
<laughs>
หลายโพดเด่นนะ
ครัวยายติก
โอ้ยหกหกเนี่ย
ครัวยายติกมีลูกสองคน ลูกหนึ่งเป็นลูกหม่อม
ก็อย่าติดลกๆนะคะ
ได้ห่ออีหยังนั่นห่อข้าวให้หม่อม
ห่อข้าวให้ให้มอม
ทอดหยังทอดหมู
ทอดเนื้อ ทอดเนื้อกับข้าวเหนียวตำนี่แหละ
ไข่ละติ ลิดซี่ไข่ละติลิดซี่ ไข่แล้ว
ลิซี่
ว่าสั่งยาแล้ว
มีอาหารอหย่างเซอร์ล่ะ
มันเน่าผักมาโบ
บอกเออฟังโวก็เยอะเซอร์ก็เก็บเซอร์ยำสูนนี่
กันเนาะ ว่าคือกันอยู่
เยอะเอาอันใดเซอร์เก็บ
มืออาชีพ
พักจะแงะ พักจะแงะเอ้ยมีอยู่
มืออาชีพแก้ไว้
มันเด็กซุยแต่แม่โอ้มันเด็กซุย
สาวนักศึกษาอาชีพเสริมแก้ไว้ขาย ตัดไว้ขาย
นี่ต้องไป
ส่งกับของเรียน
ส่งเจ้าของเรียน <laughs>
ว่าอันนี้มาแล้วจะ
พ่อกับแม่กะขัด
ใส่ปุ๋ย
ตามกันนะ
ใส่ปุ๋ยไว้แล้วหลายไว้เพิ่นยอดอ้วนอ้วน
เอามีเกิน มันจะตายไปเยอะคืออะไรอย่าง
แม่กะ ย่ามมาอยู่กับแม่กะเฮ็ดกับพ่อสองคนแต่ว่าหัก กะบ่พ่ออันนั้นดอกเลี้ยงปากเจ้าของพ่อ
พอได้พอได้ถูได้ไถติ
ช่วงนี้
ตามแรงติ
ช่วงนี้ ช่วงนี้บ่ปานใดช่วง ว่าหน้าฝนแล้ว แนวกินหลายแล้วหน่อไม้
หน้าแล้งนี่ได้ขายดีคักว่าเนาะ
หน้าแล้งนี่บ่มีหวายขาย
บ่มีฮอดหวายขาย บ่แม่นว่าบ่มี มีอยู่แต่ว่าบ่พอขาย
บ่พอขายมันตัดบ่ทันมัน
ปลงบ่ทัน
มันเออมันบ่มีน้ำหด มันแห้งมันแล้งมันหวายก็บ่ปง
จังหวะ
พ่อก็กินได้ล่ะหาสู้กันกินที่นี่ก็ได้คือกันล่ะ เห็นบ่ พ่อก็กินแล้วได้ล่ะ
พ่อก็กินอยู่
คงเหมือนตัวนี้
เพิ่นกินก็สิกินเข้าไปนั้นละติ เห็ดเพาะก็มีเด้ เหลือน้อยๆสามสี่ดอก เออลุงส่งกันตัดวายแกงเค้งเอาโง่ไปผูแล้วจ้างตัดไว้ถ้าแกงสู้น้องกิน แกงสู้กันกินกลางเว้น
เออ
จังบ่ฮ้อนเนาะ
ตัด
เฮ็ดหยังเด็กน้อย
เล็กน้อยซ่อมปลั๊กไฟอยู่
ซ่อมปลั๊กไฟคือเป็นสร้างแท้
นี่ก็สร้างใหญ่ทั้งนั้นแถว
กินข้าวกับอะไรเด็กน้อย
สร้างอาทิตย์ สร้างกีวีสร้างมังกร
สร้างคือบ่เบิงสร้างสัน
ช่าง
คือพากันเบิงหน้าจอ
สร้างน้อยสร้างใหญ่
ใครเป็นช้างน้อย ใครเป็นช้างน้อยยกมือขึ้น
ทำความสะอาด
กีวียกมือสร้างน้อย
ถูไปถูมาตรงสีแดงอ่ะ
จังไรเกิดน้อยเป็นช้างน้อยยังไงกีวีไม่ได้เป็นใหญ่น้ำ
ยากน้ำแต่อุปกรณ์
ไม่กดสีส้มสามครั้ง
น้องล่ะ
สาม
หาอย่าง
สามสีส้มสาม
ที่สิพโบเพเว
แล้วก็อันนี้ห้าครั้งกดช้าๆนะ
ตืด
ไม่ต้องกดสีเขียว
ว้าย
กดส้มสามครั้งหนึ่ง
สางไฟสิ
กดสีเขียว
ไฟสิช็อตกันนี้
ไฟอัน
ช้า
ไฟประจดประชัน เออแล้วไฟเงี้ย
สามรอ รอสีเขียวกลับมา โอเคกด
คือบ่เห่า
กดเองดิ
คือบ่เข้า
อ่า
แม่นบ่
บ่ฮอด
ทำฝันให้เป็นจริง
เอาเด็กๆสี่คนมา
เอา
ยิ้มโชว์ความ
ตอนนี้กำลังถ่ายถ่ายรูป
เราหล่อเราต้องต้องยิ้ม
หนึ่งสองสาม
แคก
ใครใครอยากเป็นทหารก็ยืนตรง
เออ
ทหารอากาศ
คุณหมอยืนยังไงคุณหมอ
ใครเป็นหมอยืนยังไงใครเป็น
ใครเป็นพยาบาลใครเป็น
ใครเป็นช่างใครเป็นช่างยืนยังไง
หมอ
ใครเป็นตำรวจ ใครเป็นทหาร ใครเป็นคุณครู
เรียบร้อย มันก่อนเรียบร้อยก็มู
ไม่ยิ้มแย้มให้
เสร็จแล้วขนมจีนอ่ะกินเลยกิวิ
มันสิดู
ใจดี
เอาคือสีไว้เถอะลูก
มันก็น่ารักนะแต่มันไม่ยิ้มให้เลยไม่สะบัดหางให้เลย
ไฟแมงวันต่อ
กินข้าวไข่เจียวนะลูกเดี๋ยวมันหิวข้าวอ่ะ จกจกข้าวเหนียวกินกับไข่เจียว
ไม่ใช่พูดเรื่องหมอพูดเรื่อง
เดี๋ยวพ่อก็หลง
ที่บ้านลุงอ่ะน้องอำนาจอ่ะ
เดี๋ยวพ่อก็หลงกินเลยนะนวล
โอ้กินมันก็จะไว้ลงกินคือว่าหน่อยมันหิวเนาะ
นี่ไอ้ทาดล่ะท่านละเฮ็ดหยังกีวีกินบ่เบิดล่ะเสียกินของกีวี
โอ้ทีวีไหมคือกินว่าเวิร์ดเนาะ
มีเห็ด
มันเผ็ด มันเผ็ด โอ้โอ้ไม่ทำไม่ทำมันจะหก
ทำให้ลุง
มันสิตักให้ลุงทาด
เผ็ดเผ็ดไปเลย
อ่าลุงไม่กลัวหรอก
ลูกที่ไม่ไปตากแดดลูกเข้ามา
เผ็ดกว่านี้เผ็ดกว่านี้เผ็ด
อันไหน มันจะเผ็ดเท่าไหร่ลุงก็ไม่กลัว เอาหมากมันด้วยนี่
ให้หมด
อืม
ล้านเม็ดล้านเม็ด
ขอบคุณแล้วแล้ว
ล้านเม็ดล่ะ
อันท้ายวิดีโอไหนป่างามไป
งามแล้วงามเบิดทุกคน
อันงามดอกโอเค
นะฮะกินแล้วเหรอ
ฮะห่วย
ให้ถาดหิว
บางวันเนาะ
กูเห็นว่าท่านมาได้บัตรนี่
ผู้เห็ดวัฒนธรรมะเอากินกิน
แมงวันตอบ
สาขาโคตรผู้เห็นกันนะ
กินขนมจีน
กีวีคือว่ากินอีกลูก
เพราะลูกบอกว่ากินเผ็ด
ขออนุญาตตัดกล้อง
ใส่ไปใส่ผูเนาะ
เรียบร้อยหน้าตาขนมจีน
เอาไปอยากกินปลาเค็มเขาอยู่ได้เขา
ขนมจีนยิ้มแน่
แซ่บอยู่ได้ล่ะได้กินกัน
อ๋อปลาเกรดเอเนาะปลาอินซี่
ขนมจีนยิ้มแน่
มีไฟหัวซาบ่ ไม่จะ
อ่ะเอาไปไว้มองหน่อย
ประกาศประกาศ
เอาขึ้นมาหนีไปสิขึ้นมานี่
มีคนมารับ
โอ้มีหลายสูตร มีหน่อไม้ไล่พร้อม เอาพีพีคือใหญ่พูดมรดกพีเขาทีบกินว่าเบิร์ดไอ้ถาดกินว่าเบิร์ด
มามา
ใส่ใส่อันนั้นจานนั่นน่ะจาน
ของพี่ข้าวทิพย์
เนี่ยมันมา
ลาว่าสิเฮ็ดของลากินกีวีกินบ่เบิร์ดบัดนี้
ถ้ามันได้ซ้ำมันบุญเลย
เอ้าเขาคิดว่าจะกินหลาย
บ่ตอนแรกถ้วยนี้ลาจัดว่าสิกินบัดนี้กีวีกินบ่เบิร์ดก็เลยไอ้ถาดสิมากินพอดีเอาไอ้ถาดเอาถ้วยนี้ไปมันก็เลยหลาย
พอแม่นไหม
ขึ้นมาแม่
นวลเนี่ยขยับมาเนี่ย
แกงเห็ด
หุ่นเขาลดหุ่น
ถ้านวลไม่กินแกงหวาย
นวล
ฮะบ่ลดบ่ลดแล้วพรุ่งนี้ค่อยลดคือเก่านั่นแหละ
ต้มมะหอยได้กินกับหยัง
คือจ้อยอยู่ถัดมากกว่า
ฮะจอยติหมาคือสิจอยไว้เถอะ มาส่งมองหลาน มาส่งมอมหลานกับขอนแก่น เป็นพระอยู่ขอนแก่น อยู่น้ำหน้า
แต่ว่าเงินแล้วก็บ่ออกง่ายแต่ว่าเงินแล้วก็ ทางเขาเชียงมาเขาเชียงมา
โอ้ย
คือจอดแดดแท้ มีพระคือกัน
ถ่ายรูป
เฮ้ยถ่ายรูป
สมปาก
บอก
หุ่นทำไงแท้
เผ็ดบ่ อย่าดึกไม่กินไม่ไม่อย่าจะแผ่น
ขนมจีนแซ่บบ่
แซ่บ
เอา
กินให้เบิ่งกันนะคันแซ่บ ผู้ใดเป็นคนผู้ใดเป็นคนเฮ็ด
ฉันนี่ละค่ะ
โอ้คันอยากกินคันอยากซื้อไปติดต่ออยู่หม่องใด
ปิดสากรคางสากร
ทางสหกรณ์
โฆษณาไปในตัว